How to ขึ้นบ้านหลังนี้วะไอ้เชี่ยอย่างเงี้ยกูขึ้นได้นะ ต้องใช้ skill ว่ะต้องใช้ skill ต่อตัวปะเนี่ย เฮ้ยกูว่าทำได้ว่ะเพราะตอน ว่าพี่จะขึ้นไปบนเครนนั่นอะ โอ้ย <laughs> ฉันน่ะคือ โอ้ my god เราขึ้นมาบนเครนได้ด้วยวะเฮ้ย โอ้ย ไอ้ ขอลองอะไรได้ปะ เออ เชี่ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย อยู่ข้างหลังนี่ อยู่ข้างหลังนี่ โอ้ย เชดี้ อ่ะแล้วมึงไปทำพี่อะไร เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เอ้ย ติด
เอ้ยเดาเลย โอ้ย
โอ้ยเป็น
เสียเลยเก้ปาโดดโดด โดดลงไปพร้อมกันปะ1 2 3วิ่ง เอ๊ะ เย้ ยังไม่ทำอะไรเลย แบตกล้องหมดแล้วไอ้สัสกล้องแบตหมดแล้วทำไงดีอะ
มีของให้ซื้อ
โอ้ย เมื่อวานมันไม่มีนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่ชิน
เฮ้ย
ดูท่านั้นสิ
เฮ้ย อยากได้ว่ะ เอ๊บ พร้อมยังพร้อมยัง โอ้ยทำอะไรอ่ะจะเริ่มหาคิวแล้วนะ มาอยู่ข้างๆมาอยู่ข้างๆหน่อยมาอยู่ข้างๆหน่อย เอ้ย ฮัลโหล พร้อมยังพร้อมยัง
โย พร้อมแล้ว
โอเคเตรียมตัวออกเดินทางได้
โคตรแหลกเลยเหี้ย โอ้ my god เราอยู่ที่ใดกัน
ไม่รู้ เอาละตอนนี้มาอยู่สถานที่ สีดำมืด แน่นอนว่ามันน่ากลัวจริงครับ
หายโรงพยาบาลล้าง
พี่ไม่เคยออกมาสำรวจข้างนอกตรงนี้มาก่อน
เห็นด้วย
ข้างนอกมาสำรวจได้เหรอเนี่ย เฮ้ย
โอเคอยู่ดีออกซิเจนผมลดหมายความว่ายังไง
มันลดปกติอยู่แล้ว
เสียบลดเรื่อยๆเลยลดเรื่อยๆเลย
ใช่ใช่ใช่มันมีเวลาไง เฮ้ยเหมือนตรงนี้ก็เป็นทางลงอีกทางหนึ่งนะเนี่ยน้อง
ว้าว
ลงตรงนี้เลยปะล่ะ ไป
Let's go
โอ้ย
โอ้ยไม่ตาย
แน่นอนเราไม่ตาย
เช็คเกมสมจริง ลงไปที่เปิดโคตร
โอ้ตรงนี้มีประตู โอ้ดูนี่สิเราเจออะไร
อะไร เชียร์ขีดงูเฮ้ยเก็บ
อะไรน้อง เกิดอะไรขึ้น
ไม่เก็บได้ด้วย
เปิดไฟไว้เปิดไฟไว้
เฮียถ้าเข้าไปคืนที่ตายแล้วเนี่ย ลองดิ
พี่ไม่รู้
ไม่ตายเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวเจ็บ
โอ้
ดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นโรงงานล้าง ไม่รู้มีไว้ทำไม
โอเคเฮ้ย ไอ้ตรงนี้ประตู The fuck
อะไรอะไรอะไร ไอ้ ไอ้ ไอ้พ่อมึงดีเฮีย ไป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  ไอ้ไอ้ลากเข้า ลงลงมาตรงนี้ก่อน ลง ไป ไปมาจริง ชิบหายแล้วชิบหายกูแล้วชิบหายกูแล้วชิบหายกูแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ กูอยู่ไหนเนี่ย ทางกลับทางกลับ ทางกลับ เฮ้ยมีแมงมุมด้วยสัตว์โอ้ย มีแมงมุมด้วย บ้าบอ โอ้ยกลับเลย <laughs> กลับเลย โอ้ยมีโคกะโหลกตรงนี้ด้วยไหม โอ้ย ไอ้ไอ้บ้ามึง ไอ้ตัวเหี้ยอะไรวะนั่น เอาไปเอาโฟตอน มาแล้วครับ ได้เวลา ใส่ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาอันนิดเดียวแต่ก็ระทึกใช้ได้ ว่าง ได้เวลาตัดต่อคลิป ไอ้ มาตอนไหนเนี่ยไอ้เหี้ยได้แผ่นนี้มาแล้วตามมาได้เวลาไปลงใน SpookTube แล้วน้อง เรามาดูใน SpookTube ดีกว่า
โอ้ยทำอะไรอ่ะ เอ้ย ฮัลโหล พร้อมยังพร้อมยัง
ใจเย็นพี่
ใช่ที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ไง
เตรียมตัวออกเดินทางได้
เก็บ
ไม่รู้ เอาละตอนนี้ มาอยู่สถานที่
แล้วมีคนดู200ว่ะ
เอาไงผมไม่ได้ยินพี่ในเกมเลย
พี่ไม่
ไม่เป็นไร
มาสำรวจข้างนอกตรงนี้มาก่อน ข้างนอกมาสำรวจได้เหรอเนี่ย เฮ้ย เหมือนตรงนี้ก็เป็นทางลงอีกทางหนึ่งนะเนี่ยน้อง ตรงนี้เลยปะล่ะ
โอ้ยเขาบอกว่าต้นไม้ดูน่ากลัวมาก
ตรงนี้มีประตู
ไอ้แม่ต้นไม้ดูเศร้า
โอ้ดูนี่สิเราเจออะไร ดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นโรงงานล้าง ไม่รู้มีไว้ทำไม อะไรอะไรอะไร ไป ไป ไปพ่อมันดีเฮียไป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  ไป ไปลากเข้า ลงมาตรงนี้ ไป ไปไม่จริง ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยได้เงินมาก็192 ดอลลาร์ว่ะ